พฤติกรรมในส่วนของการ ปฐมนิเทศก็ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอที่จะอนุญาตในส่วนของการ เปิดพิธีการในส่วนของการ ปฐมนิเทศบัณฑิตศึกษาและขออนุญาตพูดคุยกับทางนักศึกษา ต่อสักนิดนึงนะครับก็คิดว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยต้องขอขอบคุณ บัณฑิตทุกคนนะครับที่ให้ความหวังไว้วางใจ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะให้จับกลุ่มนะครับ
ทั้งหมดจำนวนสามสิบเจ็ด
แล้วให้ทำ <coughs> ตัวรายงานแล้วก็ตัว present สัปดาห์หน้าเนาะ
ท่านเนี่ยก็ถือว่า จำนวนที่ เยอะ ควรนะครับ
ก็เครื่องมือและอุปกรณ์งานช่างครับ
ยัง ถือว่า
อ่าจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลก็คณะศาสตร์รามคำแหงมีความ
เจ็ด เจ็ดประเภทเนาะ
สามารถยังมีกำลังการผลิตที่จะสร้างบัณฑิตไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นแรงงานในการพัฒนาประเทศ
ก็เดี๋ยวนี้จะให้แบ่งกลุ่มกันนะครับ ทีนี้นักศึกษาเราจะมีอยู่
ซึ่งรายละเอียดต่างๆของการจัดการในระดับบัณฑิตศึกษา
ยี่สิบคน ยี่สิบ คนก็เดี๋ยวให้ผมให้จับกลุ่มกันเองนะครับ
ผมบอกว่าศักยภาพของ
กลุ่มละสามคน
บัณฑิตใหม่ทุกคนเนี่ย ก็ยังเป็นคน
อ่ากลุ่มละสามคนก็จะเหลือเศษอยู่
หัวกะทิ รุ่นใหม่ๆที่จบปริญญาโทเนี่ยผมว่าไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดของ
สองคนเนาะจะได้ทำ <coughs> หนึ่งเรื่อง
ประเทศนะครับ จริงในประเทศเนี่ยระดับ
ทีนี้ใครจับคู่กับใครครับอ่าเขียนชื่อให้ผมด้วยเนาะ
ของบัณฑิตศึกษาหรือว่าระดับปริญญาตรีเนี่ยมีแค่ประมาณสัก
แล้วก็เลือกหัวข้อครับ
สามสิบ ใกล้ถึงสี่สิบคน
แล้วก็ส่งมาในไลน์
แต่ระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็น้อยกว่านั้นอีกนะครับ
เพื่อจะให้เพื่อนคนที่เหลือครับเขาได้เลือก
ก็เห็นว่า ทุกคนมีความรู้มีความสามารถผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
อ่าหัวข้ออื่นถัดไปเนาะ
ความ
ก็
ตั้งใจของท่านที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วก็
หัวข้อไหนที่เพื่อนเลือกไปแล้วนะครับ ห้ามเลือกซ้ำกันเนาะ
จะได้รับความรู้
มันก็จะมีอยู่เจ็ดหัวข้อ
ที่มากกว่าที่
ก็จะเป็นเครื่อง อ่า เครื่องมือประเภทเจาะ
มหาวิทยาลัย
เครื่องมือประเภทงานสายตกแต่ง
จะจัดการให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของการจัดการขึ้นอยู่กับตัวบัณฑิต
เครื่องมือประเภทงานจับยึด เครื่องมือ สำหรับการแก้ไขเเครื่องมือสำหรับการตอก
บัณฑิตทุกคนด้วยว่า ระดับมหาบัณฑิต อาจจะมีการศึกษานอกโรงเรียน
อ่าและเครื่องมือสำหรับการผ่าหรือการวัด
เยอะหน่อยนะครับศึกษาด้วยตัวเองในสิ่งที่ตัวเองถนัดเยอะหน่อยในส่วนของการแนะนำจาก
ก็
advisor เนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่
แต่ในส่วนครับเครื่องมือก็
ส่วนน้อย advisor จะแนะนำแต่ว่าคนที่สำคัญก็คือก็ต้องเป็นบัณฑิตศึกษา
ยกตัวอย่างมาครับ สมมติว่าอย่างประเภทเครื่องมือเจาะมีอะไรบ้าง
ซึ่งระดับบัณฑิตก็จะ
รูปแบบการใช้งานเป็นยังไงครับ
ต่อยอด ความรู้ของท่านไปสู่ความสำเร็จนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
วิธีการเก็บรักษา
ท่านจะได้การศึกษาและก็สำเร็จจากรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลและหวังว่าจะได้เจอกัน face to face ในเร็วนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านและก็อำนวยอวยพรให้
ครับ วิธีการใช้งานวิธีการบำรุงรักษา บำรุงรักษายังไง หรือประเภท เครื่องมือประเภทงานใส่ตกแต่งมีอะไรบ้างครับ
ท่านประสบความสำเร็จในการ เรียนในระดับบัณฑิตศึกษาทุกท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ลักษณะเป็นยังไงครับ แล้วก็
ค่ะขอขอบคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์นิยมผลนะคะคณบดี
บอกถึงวิธีการใช้ครับวิธีการใช้วิธีการเก็บบำรุงรักษาครับ
คณะครุศาสตร์และครุกรรมค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานใน
ให้ทำเป็นรายงานแล้วก็ให้ทำสไลด์
งานนักศึกษาใหม่ค่ะและก็กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา
present นะครับ อย่างนี้ก็เป็น
สองพันห้าร้อย
ตัวอย่างเครื่องมือประเภท
ในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ
จับยึดจับยึดมีอะไรบ้างพวกคีมอะไรต่างๆ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นของท่านรองท่านรองสะดวกไหมคะ
ครับ ใช้งานกับพวกโลหะประเภทไหนใช้งานยังไง
ได้อยู่นะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็
แล้วก็ วิธีการบำรุงรักษาครับ
จะเรียนเชิญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประกรณ์เกียรติเสวตเมธิกุลค่ะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยนะคะในการกล่าวต้อนรับนักศึกษานะคะแล้วก็บรรยายสั้นๆในหัวข้อเส้นทางการสำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมประกรณ์เกียรติเสวตเมธิกุลนะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยนะครับ สำหรับหัวข้อที่ผมจะ ได้ พูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะมองได้สองอย่างคือหนึ่งคือจบภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ของตามแผนก็คือสองปีใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็คือ <coughs> สัปดาห์หน้านะครับให้มา present
กับสองคือ ผลการเรียนหรือ
พร้อมตัวเล่มรายงานนะครับ
ผลงานวิจัยที่เป็นไปตามเกณฑ์ ครับของ มหาวิทยาลัยหรือหลักสูตรนะครับหรือแม้แต่ requirement ของอาจารย์ที่ปรึกษาเอง นะครับ
Present ยังไงครับอาจารย์
ของ
ออนไลน์หรือไปที่มอ
การเรียนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของผลการเรียนนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับว่า
เอ่อเมื่อกี้เสียงใครพูดอะไรนะครับอาจารย์ไม่ค่อยได้ยินเลย
การเรียนระดับปริญญาโทหรือบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีความต่างจากการ
Present นะครับไป
ระดับ
ออนไลน์หรือว่าไปที่มอครับ
ตรี พอสมควรเหมือนกัน
ออนไลน์ครับออนไลน์
ออนไลน์
หลายคนนะครับก็เป็นครูเป็นอาจารย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า
ก็แบ่งกันแบ่งกัน present ครับแล้วก็
หลายคน เรียนปริญญาโทใบแรก
ใครที่เป็นคนแชร์
นะครับ นี่ก็
share screen ก็กดสไลด์ให้เพื่อน
เรียนปริญญาโทเองใบเดียวเหมือนกัน นะครับไม่ได้เรียนมาหลายใบนะครับเรียนปริญญาโทมาจริงๆขึ้นไปแล้วก็
ร่วมกลุ่มด้วยเนาะเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน กลุ่มละสามคน
เรียนเอกขึ้นไปนะครับแต่ก็
ครับทำตัวรายงานแล้วก็ทำตัว present
เรียกว่าเป็นการแชร์นะครับ
ครับแล้วก็เราจะมา present ออนไลน์กันก็คือ
รูปแบบที่จะเป็นการแนะนำ
share screen ถึงคิวใคร
นะครับการ
present ก็แชร์
สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ
กลุ่มไหน present ก็ share screen ขึ้นมาครับ
การเรียนระดับปริญญาโทเนี่ยนะครับ
โชว์สไลด์ของตัวเอง แล้วก็แบ่งกับเพื่อนครับ present
เราต้องทำสามสิ่งครับก็คือ See
แบ่งกัน present
Do นะครับแล้วก็ Think
ว่าจะคนละกี่
นะครับ See คือการดูครับ
หัวข้ออะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้หัวข้อหลักๆเดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์
เราต้องดู ดูในสิ่งที่ ท่านอาจารย์นะครับได้สอนได้บรรยายได้ให้เป็น case
เพราะว่าช่วงนี้มหาลัย
study ต่างๆนะครับ
เป็น ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด
ส่วนดูนั้นหมายความว่าเราต้อง
ตรงนี้ระบาดหนักมากเนาะ
take note นะครับ short note ต่างๆ
อ่ะผมส่งให้ในไลน์กลุ่มครับก็จะมีประเภทของเครื่อง
นะครับต้อง take note short note ต่างๆด้วย
มือเนาะ มีเจ็ดประเภทครับ
นะครับไม่ใช่ว่าคือเรา see อย่างเดียว
อ่ะทีนี้เราก็จับกลุ่มกันเอง
อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้อง take note ด้วยนะครับซึ่งวิธีการ
กลุ่มละสามคนครับ
take note เนี่ย ปริญญาโทนะครับหรือ PhD คงไม่ใช่เป็นการ
อ่ะเขียนชื่อให้ผมแล้วก็เลือกหัวข้อไว้ด้านล่างอ่ะ
take note ที่ ตาม จดตาม
แล้วห้ามเลือกหัวข้อซ้ำกันนะครับ
คำสอนนะครับ ตามคำแต่ว่าเป็นเพียงการ
เพราะกลุ่มเรามีทั้งหมดยี่สิบยี่สิบคน
เลือกให้มากนะครับแล้วก็ take note ในประเด็นที่
ยี่สิบคน
สำคัญ ครับแล้วดูก็
สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ดจะมีกลุ่มหนึ่งมีแค่สองคน
โทษครับ think ก็คือ เราต้องคิดตามด้วยครับ เมื่อเรา วางนะครับ case study ต่างๆนะครับเราดูต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้อง คิดตามด้วยนะครับในประเด็นต่างๆที่อาจารย์ที่ปรึกษานะครับหรืออาจารย์คนสอนนะครับได้ให้ประเด็นหรือชี้แจง
ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมา present กัน
ประเด็นให้เราเป็น case study ในการศึกษาต่างๆนะครับเพราะว่าการเรียนระดับปริญญาโทนั้นนะครับเราจะเน้นที่การให้ knowledge ที่เป็น advanced นะครับฉะนั้น advanced เนี่ยนะครับ มันจะไม่ advanced เลยถ้าเราไม่ได้มีการคิดตาม
ในส่วนนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับหรือว่า กลัวจะมีปัญหาเรื่องการติดต่อเพื่อนไหม
ครับ ตามเราต้อง ติดตามด้วยนะครับในความรู้แล้วก็การ apply case study ต่างๆ
ไม่มีครับอาจารย์
ในเรื่องของ การที่เราจะเรียนจบนะครับได้ตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยนะครับมีสองเรื่องครับคือเรื่องของ
ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมเช็คชื่อตามงานนะครับ
ภาษาอังกฤษ นะครับซึ่งนักศึกษานะครับทุกคนนะครับก็ต้อง
ตามกลุ่มที่ present เนาะ
ผ่านตามเกณฑ์ภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยกำหนดด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ
ก็ถ้าใครไม่มีอะไรสงสัยนะครับก็เดี๋ยวผมก็ให้ทำตัวรายงานตัว present ได้เลยนะครับ
งานวิจัย นะครับงานวิจัยนะครับ นักศึกษาจะต้อง มีการวางแผนนะครับการ
ก็จับกลุ่มกันเองเนาะสามคน
ทำงานวิจัยนะครับเรื่องของหัวข้อนะครับ proposal นะครับในการที่จะ
ครับ แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าพอดีวันนี้ผมติด
คิดนะครับ
สัมมนาของราชมงคล
ในการที่จะได้มาซึ่งหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่
อยู่ครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ
นะครับ
อาจารย์ครับ
มีการคุยหารือกับ
ก็
อ่าทำใส่
ศึกษาตลอดเวลา
Word หรือไอเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาที่
อ่าตัวรายงานเป็น Word ครับ
สามารถประสบความสำเร็จนะครับ
โอเคครับ
ตัวรายงานเป็น Word เนาะแล้วก็
เรียนจบได้ตามแผนนะครับก็คือ
Present ก็เป็น PowerPoint ครับ
หมั่น ที่ปรึกษาบ่อยๆนะครับณตอนนี้เองเรา
โอเคครับ
ก็ข้อมูลก็ไม่
มี
ต้อง
new normal ใหม่ๆเรื่องของการ
ก็แค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเครื่องมือช่าง
ที่เราสามารถที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับที่ปรึกษาได้ผ่านทางแพ ฟอร์มต่างๆเหมือนดังเช่นที่เรากำลังใช้
เนี่ยครับ
Microsoft Teams
อย่างเช่นพวกเครื่องมือเครื่องมือการ
นะครับฉะนั้น การเข้าหาที่ปรึกษาคงไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ
จับยึด
ว่าจะเป็นเรื่องระยะทางหรือเวลา
เครื่องมือการจับยึดก็เป็นพวกคีม
ครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากนักศึกษาว่าการเข้าหาที่ปรึกษานั้นสำคัญ
คีมก็มีคีมอะไรบ้างใช้งานยังไง ครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับปราโมทเข้าห้องแล้วครับ
มากๆก็สามารถตีพิมพ์บทความวิจัยนะครับลงในวารสารหรือว่าในงานประชุมวิชาการระดับชาติหรือนานาชาติเองก็ตาม
นี่ก็มีการบำรุงรักษา
อาจารย์ครับส่วน
ก็จะมี requirement
ส่วนหัวข้อครับอาจารย์เลือกเลือกไว้ให้หรือยังไงครับ
มหาวิทยาลัยนะครับหรือของอาจารย์ที่ปรึกษาเองว่า
หรือว่าหรือว่าเราเลือกเอง
อยากจะให้ตีพิมพ์ในระดับใดเช่น ที จี ไอ หรือ Scopus
อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องมือการ
ครับแต่วันนี้เราคงไม่พูดถึงเรื่องของ
เครื่องมือสำหรับการไข การขันเนาะ
เพียงเราฟังแค่ระดับชาติแล้วนะครับมันจะไประดับนานาชาติแล้วก็
มีอะไรบ้างประแจใช้กับ
อาจจะต้อง
งานประเภทไหนครับ
นะอาจต้องรู้จักคำว่า Scopus นะครับรู้จักคำว่า
งานต่อ
Web of Science หรือ ไอ เอส ไอ นะครับหรือทางอื่นเช่น เจ เอส อาร์ อะไรต่างๆ Scimago อะไรต่างๆนะครับอาจต้องรู้จักคำพวกนั้นด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นการยกระดับ
อาจารย์ครับ
นะครับ
ครับผม
การตีพิมพ์บทความวิจัย
ไอ้ไอ้ส่วนหัวข้อครับที่ว่าอาจารย์ว่าไม่มันมันห้ามซ้ำกันครับ
ของเรานะครับให้ไปสู่ระดับสากลครับก็ เราจะได้คิด
อาจารย์มี
ใช่ครับ
แล้วก็
หัวข้อ
ห้ามซ้ำกันครับมันจะมีเจ็ดหัวข้อ
เคส แนวคิดต่างๆจากการที่เราได้
มีเจ็ดหัวข้อใช่ไหมครับ เจ็ดหัวข้อโอเค
literature survey จากงานวิจัยต่างๆทั้งระดับชาติและนานาชาตินะครับ
อ่าผมส่งให้ในไลน์กลุ่มครับเห็นไหมครับ
ในการพัฒนาการวิจัยของเรานะครับ ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะ
ก็ใครใครเลือกหัวข้อไหนก็
ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ที่
ลงลงไว้ที่
ไม่ได้
ครับก็
ในไลน์เลย
การบริหารจัดการนั้นไม่ง่ายนะครับ
จับกลุ่มกันแล้วก็เขียนชื่อในไลน์กลุ่มเนาะ
เวลานะครับการสมาธินะครับ
สามคนแล้วก็ใส่หัวข้อไป
เวลาของการที่เราจะได้มา
อ่าก็โยนมาในกลุ่มครับเพื่อให้เพื่อนดูด้วยอ่า
ของนักวิจัยนะครับการดำเนินการวิจัยการคอนเกรส
ทีนี้เพื่อนก็ห้ามเลือกตรงกับ ที่เพื่อนเลือกไปก่อนนะครับ
การ การที่พิมพ์ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับครับ
อาจารย์ครับอาจารย์เช็คชื่อไปแล้วหรือยังครับ
อ๋อยังครับยังไม่ได้เช็คชื่อ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประกรณ์เกียรติเสวตเมธิกุลรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยนะคะ ที่ได้มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาใหม่ในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางในการศึกษาต่อไปนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของแต่ละหลักสูตรนะคะ สาขาวิชาจะกล่าวต้อนรับนักศึกษา แล้วก็อธิบายการเตรียมความพร้อมในการศึกษานะคะ
อ่ามีใครสงสัยตรงไหนอีกไหมครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มจากหลักสูตรแรกนะคะ หลักสูตรระดับปริญญาเอกแล้วก็ปริญญาโทค่ะ สาขาวิชาวิศวกรรมและแมคคาทรอนิกส์หลักสูตรนานาชาตินะคะ
อ่าถ้าไม่มีใครสงสัยตรงไหนเดี๋ยวผมเช็คชื่อแล้วผมก็ให้ทำงานเลยนะครับ
โดยรองศาสตราจารย์ดรเดชฤทธิ์มณีธรรมค่ะประธานหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตค่ะ
ภูพานครับ
สาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์หลักสูตรนานาชาติเรียนเชิญ
ครับผมอาจารย์
ทรงศักดิ์ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ยันศรีครับ ยันศรีอยู่ไหมครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะรองศาสตราจารย์ดร
วิชาญครับ
มาครับ
เดชฤทธิ์มณีธรรมค่ะ
ธนสารครับ
มาครับ
โนไทยครับ
โนไทยลาครับอาจารย์
โอเค สมปรารถนาครับ สมปรารถนาอยู่ไหมครับ
ค่ะถ้าไงเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวทางอาจารย์ขอแชร์สไลด์นะคะ
วัชรพลครับ
ที่ยัง
มาครับ
ออนไลน์ไม่ได้นะคะ ผ่าน Google Form นะคะ แล้วก็ในส่วนของ สาขาวิชาบริหารการศึกษานะคะ จะมีรายกลุ่มนะคะ ที่เป็น คิว อาร์ code นะคะ เดี๋ยว
วัชชัยครับ
ทาง
มาครับ
น้องสตาร์น้องแพรว
ปิติครับ
ช่วยแชร์สไลด์ให้นิดนึงค่ะ
ปิติ
สำหรับนักศึกษาที่ยังลงทะเบียนไม่ได้ แล้วก็สำหรับนักศึกษาที่
ปิติครับ
สังกัดอยู่ในสาขาวิชาบริหารการศึกษานะคะ
น่าจะไม่ได้ยินนะเห็นอยู่
คิว อาร์ code แรกนะคะ จะเป็นการ
ณัฐพลครับ
ออนไลน์นะคะ ผ่าน Google Form ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
ณัฐพล
มาครับ
อาจารย์รบกวนให้ช่วยลงทะเบียนออนไลน์ด้วย ก็คือเป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะคะดังนั้น
หิรัญครับ
ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะคะ
ที่หิรัญอยู่ครับเดี๋ยว โอเคครับ
ค่ะ คิว อาร์ code ที่สองนะคะจะเป็นของนักศึกษาสังกัดสาขาวิชาการบริหารการศึกษา
เจนจิลาครับ เจนจิลาอยู่ไหมครับ
ก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้ากลุ่มไลน์นะคะ ของสาขาวิชาการบริหารการศึกษาค่ะ
ธีรยุทธ์ครับ
นักศึกษามองเห็นสไลด์นะคะ
ธีรยุทธ์โอเค เจนจิลามา ธีรยุทธ์อยู่ไหมครับ ไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
ปราโมทครับ
มาครับ
อดิศรครับ
มาครับ
ค่ะทางสาขาแมคคาทรอนิกส์พร้อมแล้วนะคะ
สิริมาพรครับ
มาค่ะ
ธีรยุทธ์ครับ ธีรยุทธ์สุภวิทย์ ไม่มาเนาะ นิพาพรครับ
มาค่ะ
โอเค
ปิติมาครับ
โอเคครับปิติเช็คให้แล้วครับ ก็เดี๋ยวก็ให้นักศึกษาจับกลุ่มกันเองนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแล้วก็เตรียม present เตรียมรายงานด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครไม่มีอะไรสงสัยเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ โอเคครับ